สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ก็ ปลั๊กสากลนะครับ ก็เขียนว่า Travel Universal Adapter นะครับ ก็เป็นตัวแปลงปลั๊กสากล ที่เสียบได้ทุกปลั๊กนะฮะ แล้วก็อันนี้จะมีแบบตัวป้องกันไฟกระชากด้วยนะครับ Surge Protector นะฮะ X-Link ทีนี้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อบอกว่าให้ เปลี่ยนกันใหม่นะครับทำไมต้องเปลี่ยนใหม่ ใครที่เป็นนักเดินทางมีใช้กันแล้วนะครับ อันนี้ผมได้มาจากซีป้ามานะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ซีป้าก็ดูแลเรื่องซอฟต์แวร์เมืองไทย นะถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะก็ดูเป็นปลั๊กอย่างนี้ฮะ มันสามารถเป็นแง่งเป็นแง่งอะไรขึ้นมาที่จะดึงขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าปลดล็อกขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็คือปลั๊กสากลทั่วไปบางคนก็ถามว่า มีอยู่แล้วแล้วก็ใช้มานานแล้วทำไมต้องเปลี่ยนนะฮะ มันก็มีเหตุผลง่ายๆครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย เรื่อง ไอ ที ไปกันเยอะแล้ว แล้วก็ ที่ผู้ผลิตมือถือแล้วก็โทรศัพท์ นะฮะมือถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้อง หลายรายนะครับ รวมทั้งกล้องทั่วไปด้วย เขาเปลี่ยนมาตรฐานระบบชาร์จมาเป็น ยู เอส บี เล็ก นะ ทำให้มีการใช้ ยู เอส บี เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะต่อมาเป็นปลั๊กเดียวแบบนี้ อันนี้ยังมี พอร์ต ยู เอส บี เพิ่มมาอีกสองพอร์ตนะครับ ซึ่งทำให้ชีวิตของเราในการเดินทางเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ นี่ครับคือจุดที่ต่าง ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครใช้ปลั๊กอะแดปเตอร์รุ่นเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ใช้มานานแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ลองหาอันใหม่นะครับ ที่มี ยู เอส บี ด้วย หรือจะใช้แบบอื่นที่เป็น ยู เอส บี กระจายหลายท่อก็ได้ แต่ว่าการใช้ ยู เอส บี เนี่ยกระจายหลายอันมาก มันจะ เฉลี่ยไฟออกไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ทำให้สะดวกในกรณีที่ไปห้องพัก แล้วเราต้องมีชาร์จ อย่างเช่นชาร์จโน้ตบุ๊ก แล้วก็ชาร์จอย่างอื่นชาร์จมือถืออะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีอย่างนี้อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ ก็ แนะนำว่าให้เปลี่ยนใหม่นะครับ หาอันที่มี ยู เอส บี แล้วชีวิตในการเดินทางของเรา จะสะดวกขึ้นเยอะเลยครับผมนะฮะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนนักเดินทางนะครับ ไม่รู้คลิปแบบนี้จะมีใครดูหรือเปล่านะฮะ เพราะผมทำเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ เรื่องที่เที่ยวคนทำเยอะแล้วนะครับ มาทำเรื่อง อำนวยความสะดวกในการเดินทางดีกว่า แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อย่าลืมติดตามกัน F W E L T H A I ครับ สวัสดีครับ